สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแทนพารวยครับผม วันนี้เราจะมา ซ่อมพัดลม ไอ้รันมอเตอร์เข้ากับโครงนะครับ เนี่ยนี่มอเตอร์ของเรานะครับ รันเข้ากับโครงไอ้ พัดลมฮาตารินะครับ เรามาทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องเอาสายที่อยู่ตรงหัวนี้ออกก่อนนะครับ นี่ฝานี่ผม ถอดฝาล่างออกแล้วนะครับ ถอดฝาล่างออกแล้วแล้วผม จะทำการดึงสายออกนะครับ คนไหนที่หัดทำอยู่ก็ ฝึกทำตามก็ได้นะครับรันสายเข้าเครื่องแบบง่ายๆนะครับ ตัดสายออกก่อนนะครับตัดสายสวิตช์ออกเสร็จปุ๊บสายเดิมที่คาอยู่นะครับ ที่คาเครื่องอยู่เราตัดออกเลยนะครับ ขึ้นไปครับผม ทีนี้เราเตรียมมอเตอร์มา แล้วเราก็ พันสายปลายสายที่เราได้มอเตอร์มานะครับ ที่เราสั่งมอเตอร์มา สุบเข้าไปในเครื่องได้เลยนะครับ แต่เราต้องดูก่อนนะครับคอยาวหรือคอสั้นแต่ถ้าคอสั้นเราต้องเปลี่ยนคอใหม่นะครับ อันนี้คอยาวสำหรับมอเตอร์เหล็กนะครับตัวนี้เป็นมอเตอร์อะโลนะครับ เราต้องเปลี่ยนคอใหม่เพราะว่าคอยาว คอจะไม่เหมือนกันนะครับไอ้คออะโลกับคอยาวนี่ตัวนี้เป็นของเหล็กนะครับตัวนี้เป็นของ อะโลนะครับเดี๋ยวเราไปหาคอมาใส่นะครับ เอาเป็นคอสั้นนะครับผม เดี๋ยวผมเตรียมคอก่อนนะครับ คอเราก็ได้จากมอเตอร์ที่เราได้มานะครับ เดี๋ยวเราถอดเอาคอ สุบใส่นะครับ เปลี่ยนคอออกเพื่อที่จะใส่เข้าไปกับอะโลนะครับ อันนี้เป็นคอสั้นนะครับ อันนี้เป็นคอสั้นนะครับ จะใส่พอดีกับคอนี้เลยนะครับ ใส่เข้าไปได้เลยครับเนี่ย ปึ๊บ นี่ครับ จะพอดีล็อกตรงนี้ใส่กิ๊บตัวหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมทำการรันสายเข้าไปในรูนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ คือสุบเข้าไปแล้วนะครับ สายสอดเข้าไปตรงนี้นะครับ สอดเข้าไปตรงนี้ครับผม เดี๋ยวเรามาใส่กิ๊บกันนะครับ ใส่กิ๊บก่อนนะครับ นี่คือกิ๊บนะครับ นี่คือกิ๊บครับผม เราใส่กิ๊บเข้าไปได้เลย ตรงคอนี่ครับ ใส่เข้าไปแล้วเราก็หนีบได้เลยนะครับ นี่เสร็จปุ๊บ เราก็จะใส่น็อตตรงนี้นะครับ น็อต ตัวหนึ่งนะครับ ใส่ตรงล็อกเฟืองสายนะครับ อีกเคาะหน่อยนึงนะครับ โอเค เข้าร่องแล้ว ใส่น็อตหน่อยนึงนะครับ
ว่า อร่อยไป ปลาหนุ่ย หลอดปลา หลอดปลารวย
จ้ะ
ว่าหนอปลาอยู่ไหน
แล้วให้
รวย
พ่อให้
ปลาปลาหายใจละ
นี่พ่อให้
เอาไปจอนอยู่ไหน เอาจอนอยู่ไหนน่ะ เอา เอา
นี่ได้น็อตมาแล้วนะครับ มาใส่น็อตกัน ครับผม ใส่น็อตได้เลยนะครับ ใส่น็อตตรงเฟืองสายได้เลยนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ใส่คอเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาทำการถอดคอ ตัวนี้ออก เพราะว่าเราได้คอนี้แล้ว เราก็ถอดคอนี้ออกเลยครับ ตัวนี้เป็นไว้ใส่สำหรับ มอเตอร์เหล็กนะครับ มอเตอร์เหล็ก โอเค ถอดออกเลยครับ ถอดออกแล้วครับ เก็บไว้ใช้กับมอเตอร์เหล็กนะครับ อันนี้สุบใส่เลยนะครับ สุบเข้าไปตรงร่องตรงรูเลยนะครับ สุบไปตรงรูเลยนะครับ ดันลงไปมันจะมีร่องอยู่ เราก็ดันลงไปปึ๊บโอเคแปลว่าเสร็จแล้ว แล้วเรามาใส่น็อตล็อกมอเตอร์เลยนะครับ ใส่น็อตล็อกมอเตอร์ไปเลยครับ จะมี2ตัวนะครับน็อตรูนี้จะมี2ตัวนะครับ ใส่เพื่อยึดมอเตอร์นะครับ ไม่ให้กระดุกกระดิกนะครับ เพื่อยึดให้อยู่ในฐานนะครับ โอเค ใส่เลยครับ เป็นอันเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตรงสวิตช์กันต่อนะครับ มาดูตรงสวิตช์กันต่อ แล้วก็ ถอดสวิตช์ออกมาครับผม เพื่อการมาเช็คทำความสะอาดก่อน ถอดสวิตช์ก่อนนะครับ จะมีน็อต2ตัวนะครับ เนี่ยเราจะปัดทำความสะอาดก่อนนะครับสวิตช์ มานะครับ เราก็ปัดสวิตช์ก่อนนะครับ ทำความสะอาดสวิตช์นะครับ ใช้แปรงสีฟัน ปัดทำความสะอาดนะครับ ปัดทำความสะอาดนะครับ ให้ฝุ่นออกให้หมดนะครับ แล้วก็ขูดทำความสะอาดเล็กน้อยนะครับ ปัดแล้วก็ใช้คัตเตอร์ขูดทำความสะอาดหน่อยนะครับ เพื่อให้แผงวงจร ใช้งานได้นะครับ ถ้าแผงวงจรใช้งานไม่ได้แผงสะพานไฟใช้งานไม่ได้ ก็สวิตช์ก็จะไม่ติดนะครับ ก็ต้องทำความสะอาดเอาคัตเตอร์ขูดด้วย เสร็จแล้วครับ เราปัดทำความสะอาดเลย ตรงร่องหน่อยนะครับ ตรงร่องนี้ครับ ตรงร่องนี้ ร่องที่เราจะใส่สวิตช์เราทำความสะอาดหน่อยนะครับ โอเคสุดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็หมุนน็อตเข้าไปเลยนะครับ2ตัวยึดสวิตช์ ยึดสวิตช์เสร็จแล้วนะครับ เราก็ ทำการเชื่อมบัตรกี เข้ากับสวิตช์ได้เลยนะครับเราทำการปอกสายเอากะระยะสายให้พอดีนะครับ ทุกคนทำตามได้เลยนะครับ ก็ไม่ยากไม่ง่ายก็ หัดทำก็จะได้มีประสบการณ์ ในการทำแบบว่า เรา ถ้าเราหัดทำใหม่ๆ ก็จะงงหน่อย แต่ถ้าเราทำบ่อยๆแล้วก็ จะซึมซับไปเองนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวแทน พารวยด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่างด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อันนี้ เรามาทำการเชื่อมได้เลยนะครับ ไอ้สีแดงนี่ใส่เกียร์3ไปเลยนะครับ สีแดงใส่ตรงริมนี่นะครับ ใส่เกียร์3ไปเลยนะครับ แล้วใส่น้ำยาฟักก่อนนะครับ เวลาเชื่อม ใส่น้ำยาฟักก่อนนะครับ อันนี้เชื่อมไอ้เกียร์3เข้านะครับ สีน้ำตาลนะครับ เอาเข้าเกียร์3นะครับ เกียร์2นะครับ เข้าเกียร์2ครับผม เกียร์3สีแดงเข้าไปแล้ว นี่เป็นเกียร์2นะครับ สีน้ำตาลนะครับ ใส่เกียร์2เข้าไปนะครับ ไล่สายไปเลยครับ เชื่อมอยู่ไอ้ ตรงข้างๆกันเนี่ยนะครับ โอเคครับผม เชื่อมเสร็จแล้ว แล้วเอามาเอาเกียร์1นะครับ สีดำ ใส่เข้าไปต่อนะครับ สีดำ ใส่น้ำยาฟักทุกครั้งนะครับ เวลาเชื่อม สีดำนี่เป็นเกียร์1นะครับ แล้วต่อจากเกียร์2นะครับเนี่ยสีดำใส่ครับเชื่อมไปเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เกียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมสายไฟนะครับแบบนี้ นี่เป็นสายไฟที่เราจะเตรียมเข้าเครื่องนะครับ สายไฟที่เราจะเตรียมเข้าเครื่องปอกสายเลยนะครับ นี่เชื่อมเข้ากับไอ้ ตรงสวิตช์จะมีไอ้ตรงฝั่งตรงข้ามสวิตช์จะมีตรงเชื่อมอยู่นะครับ เชื่อมไฟเข้ากับแผงสวิตช์นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมทำการเชื่อมให้ดูนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อีกสายหนึ่งเรามาเข้ากับสีขาวเลยนะครับสายไฟ ที่รันเข้าไปหามอเตอร์นะครับ ไอสายไฟเราก็ใส่น้ำยาฟักเรียบร้อยนะครับเราก็ เชื่อมได้เลยนะครับ งานช่างก็จะมีอะไร ไขควงแล้วก็ครีมปากแบน มี คัตเตอร์หน่อยแล้วก็มีมิเตอร์นะครับในการวัด ค่าโอห์มนะครับ มีแปรงปัดฝุ่นแล้วก็มีครีมปากแบนไขควงแฉก ครับผมเตรียมให้พร้อมนะครับ แล้วก็มีค้อนไว้เคาะไว้อะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เชื่อมสายไฟเข้ากับเครื่องได้เลยนะครับเข้ากับตัวเครื่องเข้ากับตัวมอเตอร์นะครับ สีขาวกับสายไฟนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับโอเค เราก็มาใส่ท่อหดกันนะครับ ใส่ท่อหด เพื่อจะไม่ให้ ปลาย นี้ไปโดนกันนะครับ ท่อหดนี้ใช้หัวแรงเขี่ยปลายก็ได้นะครับเพื่อทำให้มันหดตัวนะครับ ก็บีบเข้าเล็กน้อยนะครับโอเค นี่ก็ทำการล็อกฝานะครับก็ใส่อันนี้เข้าไป ปุ๊บเราจะไปทำการล็อกฝาให้ดูนะครับ ได้ฝาล่างมาแล้วนะครับก็ต้องปัดทำความสะอาดหน่อยนะครับ เอาแปรงปัดทำความสะอาดฝุ่นออกนะครับ เรามาเตรียมฝาใส่เลยนะครับ ฝาล่างครับผม เราเอาไอ้สายสุกเข้าไปตรงไอ้เดือยโผล่ออกมานะครับเนี่ย แล้วก็สุกเข้าไป เราต้องมัดขอดสายก่อน ขอดสาย ให้เป็น มัดสายให้เป็นวงกลมก่อนนะครับมาสุกเข้าไปครับผม แล้วเราก็ปิดฝาได้เลยนะครับ ก่อนจะ ใส่ จุกล็อก ตรงนี้เราต้องลอง เสียบปลั๊กไฟดูว่า ไฟมาหรือเปล่า เราค่อยใส่ลูกยางนะครับ จะเสียบปลั๊กไฟดูก่อนนะครับว่ามอเตอร์จะหมุนหรือเปล่านะครับ ผมจะเสียบปลั๊กไฟให้ดูนะครับ โอเคนะครับ หมุนอยู่นะครับ ทีนี้เรามาใส่ จุกล็อกยางได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปหาลูกยางมาใส่ ใส่ประกบไว้ ประกบฝาไว้นะครับ เรามาใส่ลูกยางกัน ได้ลูกยางมา แล้วเราก็หมุนใส่เข้าตรงรูน็อตได้เลยนะครับ ก็ขยับให้มันตรงๆ หมุนนำก่อนนะครับ เอามือหมุนนำก่อนก็ได้ครับ
อยู่นี่ แต่ป้าหาพอแล้ว
เดี๋ยวก่อนอันนี้ก็
ตก
ตรงนี้ก็
กุม กุมี
อันนี้ก็หมุนน็อตเข้าไปเลยนะครับ
กุมีกุมี
หมุนน็อตเข้าไปเลยนะครับ
กุม กุมกุมมี กุมี
ใส่น็อตล็อกตรงไอ้สายไฟด้วยนะครับ
อ้าวอยากกินนม
น็อตล็อก
นม
แล้วก็ทำการหมุนได้เลยนะครับ
ว้า เขากินมาอีกแล้ว
แป๊บนึง
อ้าวเขากินมาอีกแล้ว
จ้ะไปนั่งรอแป๊บนึงได้
ว้า
นุ่ม เราก็หมุนน็อตเข้าไปให้แน่นๆนะครับสี่มุมนะครับ สี่มุมหมุนน็อตให้แน่นๆนะครับหมุนล็อกสายไฟด้วยนะครับ หมุนน็อตไอ้สี่มุมให้แน่นๆนะครับ เพื่อล็อกฝากระดาน ฝาใต้ล่าง นะครับ เพื่อจะป้องกันไม่ให้ฝุ่นอะไรเข้าไปนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่หมุนน็อตสี่ตัวนะครับแล้วก็หมุนน็อตล็อกตูดตรงสายไฟนะครับไม่ให้ดิ้นนะครับโอเค
พ่อเวียดนาม
ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาลองมอเตอร์ดูนะครับว่ามอเตอร์ใช้ได้หรือเปล่า ตอนนี้ มอเตอร์ไม่ส่ายนะครับ มอเตอร์ยังไม่ส่าย เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กให้ดูนะครับ มอเตอร์ไม่ส่ายก็
กิมุย
ทำตามผมเลยนะครับ
กิมุย อันไหน
นี่ครับมอเตอร์ไม่ส่ายนะครับส่ายไม่ต่อเนื่องนะครับ แล้วเราก็มาล็อกตรงนี้เลยนะครับ ล็อกเสร็จแล้วนะครับ ก็ลองมอเตอร์หมุนนะครับ มอเตอร์หมุนนะครับ ลองได้เลยนะครับ โอเค ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่าวแทนพารวยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ